เธอทิ้งไป ฉัน ยังคอยให้มารักกันนานแค่ไหนที่แพ้ แต่ยังไหวหวั่น หัวใจยัง คิดถึงเธอมีอะไร เก็บใจ ไว้ให้เธอ อดทนอยู่ตรงนี้ด้วยใจ ที่รอคอยแต่เธอ ทุกคืนมันฝันหรือเปล่า ลม พัดไม่มี ความรักของเธอคืนมาแต่ยังหวัง สักวันแค่เพียงพบหน้า มามามาเล่นเพลงดีกว่าให้มีชีวาสดใสได้ความรู้ มองอย่ามัวรีรอพูดเรามีความรู้ สุขใจพวกเรา ไม่มีความเศร้า อยู่ในจิตใจ ร้องเพลงฝรั่ง ร้องเพลงไทยๆร้องเพลงอะไร ก็ทำให้เรา Come, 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 let's come to sing a song. Come, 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 let's come to sing a song, sing a song and sing a song. Like heart, we sing we feel happy.
เปิดไฟก่อน
ร้องเพลงดีกว่ามีชีวาสดใสได้ความรู้ มองอย่ามัวรีรอพวกเรามาเล่นมาร้องเพลงดีกว่า ที่เรามีความสุขชื่นใจทุกเวลา
โอ้ยปกติครับปกติอาจารย์จะนั่งฝั่งไหนนะครับ นั่นเลยครับนั่นเลยครับ เจอเลยครับอาจารย์ ก็
ได้นะเดินตก
ไม่หมดหรอกครับ
เอาอีกแล้ว อาจารย์เมื่อวานบอกจะมาไม่มา ใช่อาจารย์ ไม่วันนี้ไงต้องไป
ปีนี้ไม่มี ตายเลย เออใช่ยันเนี่ย
ที่อาจารย์หรือรุ่นเรา
รับ
นี่อะไรวะผมไม่จำไม่ค่อยได้
เป็นจีนเลยเนาะ มีแบงค์ยอดใหญ่ไว้ห้อยนะ
แม่
เฮ้ย
ตัวเล็กมองไม่เห็น
ชื่ออะไรวะ
นี่ไงชื่อนพดล
นี่
เก่งเลขสุดๆแล้ว
ตรงสระว่ายน้ำอาจารย์ ลงทะเบียน ลงแล้วของอาจารย์
อ้าวเลิกสวัสดีครับ เฮ้ยวันเลิก
ไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกัน
แป๊บที่เรามา ต้องมาตอนแรกไม่ไปไกลไง ติดงานแต่งงานอยู่ก็เป็น ไปไม่ชื่อ แล้วดูเนี่ยวันนั้นกูทักผิดทีนะ วันนั้นกูทักผิดทีนะเอาไม่ใครจำไม่ได้
เฮ้ยด้านนี้ครับด้านนี้
จับได้ ตอนที่หมอครับ ทำงานหนัก วัฒนาเหรอ
น้ำบาดหย่อนได้นะ
โอ้จำเรื่องอะไรจำไม่ได้เลยโอ้น่าเกลียดที่หายเลย
นี่
จำได้
ของแจก
ลูก
คนกับอะไร ในนี้กับ
เก็บไว้ ไม่กล้าจริง เรียนอย่างเดียว ม.3 อะไร เปลี่ยน เล่น แต่ก่อนเรียนอย่างเดียว
ชาย
เปลี่ยน
รูปไหนรูปไหนที่ถ่าย ถ่ายรูปไหน มาดึกก็ได้ไม่เป็นไร
จำได้ชื่อพ่อ
เก็บความรัก ฝากหัวใจ ไปกับสายลม เพียงเธอโบกมือลายิ่งพาใจให้ตรง ต่อจากนี้คงจะเหลือฉันและแผลเก่า แต่ใจเรา จากความหลัง พังยับเยิน เธอได้ฝากรอยใจ
ไม่เปลี่ยน เจ้าของนี่ส่วนใหญ่ผมจะดูเขาโฆษณาที่ราชบุรี เจ้าเนี่ย งานเนี่ย
เด็กเรียนเหมือนเดิม นั่ง อย่ามานั่งใกล้นะ สกัดดาวรุ่งเหรอไม่อันตราย
สำหรับช่วงนี้ค่ะฟังเพลงจากนักร้องของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ
แจ็คไหนวะ อ๋อรู้จักมาป่ะ โอ้มาจนได้เลย โอ้แล้วบอก
ไม่แพ้
แล้วพักนะ
เริ่มลูก
ไม่แบบนี้เขา
ไม่พอหลัง2 ทุ่มแล้วต้องเพิ่มเป็น1,000ได้ทุ่มเป็น1,000หลังไม่ได้มาเร็ว
คนที่รู้ใจนะคะ เดียวได้ข้างกายไม่มีใครสักคน ชีวิตทุกภัยผจญ
บันทึกแล้วนะบันทึกแล้วเอาพูดเลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
บอกให้พูดถึงเพื่อนที่ไม่มา
ตาอยู่กับเธอ
อย่าลืม
นี่ยังไม่แต่งงานเลยสองคนเนี้ย
สองคน
สองคนนี้ยังไม่แต่งงานเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเหลือให้ใคร
นี่ยังพูดเนี่ยคราวหน้าจะเป็นงานแต่งสองคน
ไม่รู้เก็บให้ใคร
เล่นอย่างนี้เลยนะ
พูดเลยนะครับ
วันหน้าชวนกันมาเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ วันปีนี้เงียบเหงาไปหน่อย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายด้วย
ให้ได้พบเจอกัน ให้ฉันได้มีโอกาส ลิ้มรสในความชื่นบาน กัน ให้เวลาเพียงแค่นั้นกลับต้องเสียเธอไป ฉันรู้ว่าไม่มีหวังจะเหนียวและหลังเธอไว้ข้างกาย จะทำยังไง ก็คงไม่มีหนทาง หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป จะเป็นยังไง ชีวิตคงไร้ความหมายและเหมือนไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง ไม่มีความหวังให้ฉันได้ชื่นหัวใจ แค่เพียงพรุ่งนี้ถ้าตื่นมา มองไปไหม จะเธอ แค่นึกก็ทำให้เพ้อ หวั่นและไหวในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด คงรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะต้องเสียใจ เสียใจจนตาย ชีวิตคงไร้ความหมายและเหมือนไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง ไม่มีความหวังให้ฉันได้ชื่นหัวใจ แค่เพียงพรุ่งนี้ถ้าตื่นมา มองไปไหม จะเธอ แค่นึกก็ทำให้เพ้อ หวั่นและไหวในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าได้เหตุผลใด คงรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะต้องเสียใจ เสียใจจนตาย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสีตบุตรรุ่น 2527 ทุกท่านนะครับ ผมสมบูรณ์สุพรรณพัฒนากุลนะครับ ก็งานนี้เป็นงานครบรอบ 22 ปีที่พวกเรา จบกันแล้วก็แยกย้ายไปทำงานต่างคนต่างก็มี ครอบครัวมีภารกิจการงานต่างกันไปนะครับ กว่าจะรวบรวมกันได้นี่ก็ยากพอสมควรนะ วันนี้ บัตรรถนะครับ บัตรรถที่ทุกท่านได้ไปจะมีรางวัลให้นะครับ อย่าทิ้งอย่าทิ้งต้องเอาบัตรรถมาแลกรางวัลด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอาจารย์มาหลายท่านนะครับ มีอาจารย์เริงศักดิ์นะครับ อาจารย์อำนวย อาจารย์วาสนานะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่าน ก็เดี๋ยวจะ ให้พวกเราเนี่ยมา รื้อฟื้นความสัมพันธ์รื้อฟื้นความทรงจำของพวกเราสักหน่อย โดยการมา เล่นเกมกันนิดนึงนะครับ ไม่ทราบทานอาหารกัน ทานกันเสร็จหรือยังครับ พอทานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนทานไปด้วยฟังไปด้วยมาหมูนี้เหลือใครออกไปข้างนอกตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เร็ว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 ปาไปเล่นเกมมาหน่อยปะเนี่ยสุวิทย์ไปด้วยปะ เร็ว เร็วเลยเนี่ยใส่แว่นเลยออกมาหมดเลยเร็ว เร็ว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 มา ใส่แว่นไงออกเร็ว ใคร เอาอย่าเพิ่ง อ้าวครับเราจะแบ่ง เป็นสองกลุ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะ8คนแบ่ง4นะครับ แล้วเดี๋ยวก็สมานสามัคคีก็คือ2ทีมเนี่ยจะต้องยืนบนหนังสือพิมพ์ นะครับ แล้วก็พับหนังสือพิมพ์เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆก็คือสมานเหมือนกัน และใครได้เล็กที่สุดก็จะได้รางวัลนะครับอ้าว เอาเลือกเอาเลยครับจะวางตรงไหนอ่ะ เอาตรงนี้วางเลย เอา วางดีๆนะครับ ระวังหล่นน้ำนะครับ
วางเล็กไว้ตกน้ำ
เดี๋ยวสมานฉันกายต้องมานี่ เอาเลยครับ เชิญเลย เอาเพื่อนๆให้กำลังใจหน่อยครับ ยืนขาอย่าออกมานอกกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ อ้าวรอบแรกผ่านไปพับครึ่งครับพับครึ่ง
พับครึ่งพับครึ่ง เชิญเชิญครับเชิญ
ขาเดียวก็ได้แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่ครับ อย่าให้มีขาออกมาโผล่ข้างนอกนะครับ เอาคนนี้อย่าขาอย่าหล่นนะครับนับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5อ้าว ผ่านไปแล้วแต่ครับพับไปอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยพวกนี้ได้เปรียบเนี่ยห้องเดียวกันเขาควายสุมหัวกันประจำ อ้าวอย่างเงี้ยเจอกันบ่อยอ้าวแปะยกขาเดี๋ยวนับก็ได้เดี๋ยวค่อยยกตอนนับก็ได้พร้อมยังเอานับนะนับ1 2 3 4 5อ้าวพับอีกครึ่งนึงครับพับอีกครึ่งหนึ่ง อ้าวนี่แหละ ไอ้ท่อนนี้แหละจะเป็นท่อนที่แบบสมานสามัคคีได้มากที่สุด อย่าให้ขาออกมานอกหนังสือพิมพ์นะครับเอายัง เตรียมตัว1 2 3เอ้า1 2 3 4 5โอ้โห สองทีมนี้เก่งทั้งคู่เลยครับพับอีกครึ่งนึงครับ เอาแล้วตอนนี้เริ่มแบบส่ายหัวแล้วทำไงดีวะเนี่ย ขนาดขาข้างหนึ่งยังแบบไม่เต็มเลยนะเนี่ย เอายังเอายัง พร้อมยัง1 1 2 3นับ1 2 3 4 5อ้าวพับอีกครึ่งหนึ่งครับโอ้ 1 2 3 4 5ตกลงชนะทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวรับของรางวัลด้วยครับ อ้าวเดี๋ยวแบ่งเป็น2กลุ่มนี่มีกี่คน1 2 3 4 5 6 7ไอ้โจ้มาพอดีแล้วโจ้ โจ้มาก่อนเร็วครบ8แล้วเร็วมา ครับ เฮ้ยเล็กไปแล้วอย่างนั้นอ่ะ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ยอย่างเนี้ย
เขาจะเอาหูหนีบเอาหูหนีบได้เปล่า
เปล่าตายก่อน
เนี่ยนะ
อะ
เธอถือดิเธอ อ๋อแกเขาเห็นเหรอ
โอ้โห ทีมนี้4ลูกแล้วนะครับ แล้วทำไมลูกมันแฟบลงแฟบลงเรื่อยๆมันเหี่ยวเหมือนอะไร
เรียบร้อย
อ๋อมันไม่ได้แฟบมันเหี่ยวใช่ไหม อย่างเงี้ยก็ยังได้ เร็วเร็วเร็วเนี่ยโอ้โหทีมนี้ได้เยอะนะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะอ้าว นับครับนับเอาหนูมานับหน่อยสิ เอานับกี่ใบกี่ใบนับสิ นับเร็ว
ไม่ต้องนับ
เร็วนับได้กี่ลูกเร็วอย่านับลูกอื่นด้วยนะ อ้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14นะครับแล้วทีมเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12น้อยกว่านะครับแล้วก็เหี่ยวกว่าด้วย โอเคครับขอขอบคุณมากเดี๋ยวรับรางวัล
แม่งคนทำงาน
หมดยังครับสอเสือมาเร็วสมชัยครับมาสมชัยใครนะสมชัยออกมาเร็ว สมพงษ์ครับลืมแล้ว เดี๋ยวดูนะครับมีผลไม้อยู่4อย่างที่เราอยากจะกิน ถ้า ผมพูดสับปะรด สับปะรดก็ต้อง ยกเอวไปด้านซ้ายเอามือเท้าใส่เอวแล้วยกเอวไปด้านซ้าย นะ แล้วก็ มะละกอก็ เท้าใส่เอวแล้วก็ยกไปด้านขวา นะครับ และอันที่สามก็คือกล้วยกล้วยก็ต้องกระดกไปด้านหน้า กล้วยกระดกไปด้านหน้า แล้วส้มส้มก็กระดกไปด้านหลัง สับปะรดมะละกอกล้วยส้มส้มกล้วยกล้วยกล้วยสับปะรดมะละกออะไรเนี่ยโอ้โหลังสิต ทำไม่ได้หรอ หรือไม่มีเอว <laughs> เอาเร็ว เอาแบ่งเป็นสองแถวอีกคนหนึ่งมาอยู่ด้านหน้าชัยสมพงษ์ สิทธิชัยอยู่ด้านหน้านั่นแหละ ดูนะเดี๋ยวเพื่อนดูว่าทีมไหนจะ ได้เข้าไปก่อนทีมไหนทำถูกได้เข้าไปนั่งก่อนทีมไหนไม่ถูกต้อง